อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวอีกแล้วครับ วันนี้อยู่ที่ เอ่อเดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับ ประกันทรักษ์จากศรีสะเกษก็ จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับพอดีมาเจอ ด่านที่ เอ่อ ประโคนชัย เอ่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ตรงปั๊มบางจากนะครับ เดินทางผ่านก็ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ เริ่มติดยาวอยู่ ช่างแมวก็ โดนจับอีกแล้วครับ เอ่อไม่มีอะไรขาดนะครับมีปัญหาไฟไฟ ไฟเบรกนะครับ อ่านี่ก็ขอร้อง ว่าหลังจากโควิดนะครับ เรื่องไฟท้ายนะครับ บอกว่าไฟเบรกไม่ติดข้างหนึ่ง ตอนนี้โดน อ่ายึดใบขับขี่ไปแล้วนะครับ ใช่นะครับ ก็ ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับ แต่ไม่เอาผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ ร้อยเวรก็อยู่นู่นนะครับ อ๋อนี่เริ่มรถเริ่มติดยาวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ผมถ่ายรูปพี่ไปด้วยเด้อ เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยผมจะได้
อ๋อไม่มีอะไรพี่
ไม่ใช่พี่ยืนตรงๆหน่อยเลย
ครับ
เออ
ผมถ่ายลง
เอายืน
YouTube ครับว่าเออเนี่ยก็ขอร้องแล้วนะแค่เออโควิดอ่ะ ยังจะมาจับกันอีก ก็บอกว่าจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ
ใจเข้าใจเขาก็
เออ ต่างคนต่างเดือดร้อนเออต่างคนต่างไม่มีตังค์ ยังจะมารีดไถกันอีกเออ แค่ไฟท้ายไม่ติดไฟเบรกไม่ติดนะครับดวงหนึ่ง ยังจะมานี่อีกพรบก็ไม่ได้ขาดอะไร รถหลังคาก็จดทะเบียนพร้อม ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ เออ ใบขับขี่ก็ยึดเราไป แล้วจะเอาอย่างไง ก็บอกว่าเออเราไม่มีตังค์จะเดินทางกลับกทม ยังจะนี่อีก อ่าตอนนี้รถอ่าตอนนี้ขา ขาล่องนะครับขาลง ตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ไอ้ขาลงกทมนะครับ อืม อ๋อนี่โดนข้อหาเลย เวลาตอนนี้เดี๋ยว ดูเวลานิดนึง อ่ะ โอเคเวลาก็เก้านาฬิกานะครับ จันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับพอดีจะกลับกทมลูกจะเปิดเทอมนะครับ วันที่หนึ่งนี้ใช่ไหมก็เดินทางกลับ เออก็ขอร้องกันแล้วนะ อันนี้ก็ โดนอะไรพี่
เสียมันบอกว่าเสียภาษี
ฮะ อ้าวภาษีขาดเหรอ
มันบ่ได้ขาดหรอกครับ มันบ่ได้อัพเพราะว่ามันต่อขอบคุณ
ขาดเหรอ
สิบเมษาหกสาม
อ้าวขาดแล้วพี่
อ้าวมันขาดแล้วตัวนี้
อ่าภาษีขาดพี่ ของผมไฟเบรกยังขอไม่ได้อยู่เลย อะไรจะขนาดนั้นแค่ ไม่ได้ขับกลางคืนนะ อ่าภาษีเขาพรบขาดนะครับ ครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ ป้ายแดงหรือเปล่าครับนี่ นี่อาจจะโดนป้ายแดงนะครับ โอ้ป้ายแดง โดนกันเยอะครับ เปิดเทอมจะเดินทางกลับยังโดนอีก ตังก็ไม่ค่อยมีนะ ลูกจะเปิดเทอมวันที่หนึ่ง ค่าเทอมนี่คงต้องผ่อนจ่ายก่อน นะครับ ตอนนี้ก็โดน นี่อยู่นะครับ โอเคครับ เอ่อช่างแมวก็ ขอขอร้องครับโดนตักเตือนนะครับโดนตักเตือนมา ก็ไม่มีตังค์จริงนะช่วงนี้ โอเคครับตำรวจก็เห็นใจนะครับแค่ไฟท้ายยังไงก็ขอร้องกันก็ได้กล่าวตักเตือนก็ไปถึงกรุงเทพก็ไปแก้ไขอีกทีนะครับ โอเคครับก็ลองดูนะครับขับผ่านเส้นนี้ก็ระวังก็ชะลอความเร็วนะครับ ก็ช่างแมวก็โดน โดนตลอดอยู่แล้วนะครับ ยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมงานสู้ครับ